ที่น้องๆบอกว่าความสุขที่สุดที่น้องๆเนี่ยได้ไปเที่ยวในโลกนี้เนี่ยนะครับที่น้องบอกว่าสิ่งที่น้องเนี่ยได้พบเจอและมันมีความสุขที่สุดที่น้องเนี่ยดีใจที่น้องเนี่ยได้หัวเราะที่น้องเนี่ยได้ปลาบปลื้มใจมันไม่สามารถเทียบเท่ากับความสุขแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งในสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ได้ ถ้าหากว่าพวกเราอยากจะรู้ว่าบรรดาชาวสวรรค์เขาจะมีความสุขเขาจะมีความรู้สึกปลื้มปิติยินดียังไงเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เราทุกคนจะต้องไปเจอกันให้ได้นะครับและเราจะได้สัมผัสความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ความรู้สึกของชาวสวรรค์เมื่อพวกเขาเนี่ยได้ไปเจอหน้ากันเมื่อพวกเขาเนี่ยถูกอนุมัติให้จ้องมองไปยังพระพักตร์ของอัลลอฮ์ใครอยากจะสัมผัสความรู้สึกนั้นเนี่ยก็ต้องไปเจอให้ได้กันที่สวรรค์อินชาอัลลอฮ์บังขอนำคำพูดของผู้ที่ดีที่สุดผู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดผู้ที่แบบอย่างของท่านในประเสริฐที่สุด มาฟังคำพูดของสุดที่รักของเรา ยะกูลุฮะบีบุนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่รายงานโดยบุคคลที่ใกล้เคียงบุคคลที่มีความสนิทสนมกับท่านบุคคลที่ท่านนบีเนี่ยบอกรัก ซึ่งบางเนี่ยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่ท่านนบีจะบอกรักเนี่ยท่านนบีถึงกับสาบานต่ออัลลอฮ์ยามุอาซโอมุอาซวัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์อินนีอุฮิบบุกาแท้จริงฉันรักท่านหะดีษที่บางกำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านมุอาซนี่แหละครับ บุคคลที่ท่านนบีเนี่ยสาบานและก็บอกรัก เป็นหะดีษที่ ท่านมุอาซเนี่ยได้รายงานครับแล้วก็เนื้อหาของหะดีษเนี่ยมีความยาวมากน้องๆตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เป็นหะดีษที่รายงานมาจากสลัฟคนหนึ่งชื่ออาบูอิดริสอัลคอลานีรอฮิมะฮุลลอฮ์ซึ่งได้เดินเข้าไปยังมัสยิดกลางของเมืองดามัสกัส อาบูอิดริสบอกว่า ดะคอนตูมัสยิดีดัมชิกฉันเนี่ยได้เดินเข้าไปยังเมืองมัสยิดกลางของดามัสกัสและฉันได้เห็นชายคนหนึ่งมีฟันขาวสะอาดแล้วก็ผู้คนเนี่ยนั่งรายล้อมท่านแล้วก็เวลาที่ผู้คนเนี่ยมีปัญหามีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยผู้คนก็จะนำมาหาชายคนนี้ แล้วกลับออกไปพร้อมกับคำฟัตวาของชายคนนี้ฉันก็เลยฉงนฉันก็เลยสงสัยว่าชายคนนี้คือใครกันชายคนนี้มีฟันขาวสะอาดแล้วก็มีผู้คนรายล้อมเนี่ยฉันก็เลยสอบถามผู้คนจึงได้รู้ว่า วะกีละฮุวะมุอาซบินยะบัน คือซอฮาบะห์ของท่านนบีที่ชื่อมุอาซบินยะบันวันต่อมาเนี่ยอาบูอิดริสบอกว่าฉันก็เลยรีบเร่งเพื่อจะไปยังมัสยิดกลางของเมืองดามัสกัสแต่ปรากฏว่าชายคนนี้หมายถึงท่านมุอาซเนี่ยไปถึงก่อนหน้าฉันเสียแล้วดูสิครับบรรดาคนดีเนี่ยเขาแข่งขันกันทำความดีแล้วฉันเห็นเขากำลังละหมาดอยู่ฉันจึงรอให้เขาละหมาดเสร็จเมื่อเขาละหมาดเสร็จเนี่ยฉันก็เลยเดินเข้าไปหาเขา พร้อมกับกล่าวว่า อินนีอุฮิบบุกา คนดีๆเนี่ยใครๆก็รักใครๆก็อยากจะรู้จักใครๆก็อยากจะเข้าไปตีสนิทสนมด้วยแท้จริงฉันรักท่านอบูอิดรีสเนี่ยได้บอกรักท่านมูอาซบินยะบันก็ละอัลลอฮ์ท่านมูอาซถามว่าที่ท่านบอกรักฉันเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ใช่ไหม วะกีลาอัลลอฮ์ใช่เพื่ออัลลอฮ์ ท่านมูอาซเนี่ยยังไม่มั่นใจถามต่อไปอีกฟะกอละอัลลอฮ์ที่ท่านบอกรักฉันเนี่ยในหนทางของอัลลอฮ์ใช่ไหม วะกีลาอัลลอฮ์ใช่ในหนทางของอัลลอฮ์ และท่านมูอาซบอกว่าอับชิรู จงดีใจเถิดกับข่าวดีนี้ฟะอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า กอลัลลอฮุตะอาลาพระองค์อัลลอฮ์ทรงดำรัสว่าวะญาบัตมะฮับบะตี ข้าได้ให้แล้วซึ่งความรักของข้าลินมุตะฮาบีนะฟีแก่ผู้ที่รักกันในหนทางของข้าวันมุตะญาลิซีนะฟีแก่ผู้ที่ประชุมปรึกษาหารือกันในหนทางของข้าวันมุตะซาวิรีนะฟีแก่ผู้ที่ได้เยี่ยมเยียนกันในหนทางของข้าวันมุตะซาบิรีนะฟีแก่ผู้ที่ได้ใช้ความ อุตสาหะพยายามในหนทางของข้าวายาบัตมหับบะตีจงนี้เอาไปชื่อจงดีใจเลยครับพี่เลี้ยงทุกคนที่ได้สละเวลาได้จากภรรยามาได้จากลูกน้อยมาได้จากภารกิจต่างๆมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับที่พวกเราเนี่ย ได้รับความรักจากอัลลอฮ์มันคือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ มีหะดีษอีกบทหนึ่งเนี่ยนะครับมาบอกถึงความยิ่งใหญ่ของการที่อัลลอฮ์เนี่ยได้รักของคนที่อัลลอฮ์เนี่ยของคนที่ถูกอัลลอฮ์รัก ในการบันทึกของอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิมซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงเมื่ออัลลอฮ์รักคนใดคนหนึ่งเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะเรียกญิบรีลมาแล้วก็กล่าวว่าอินนีอุฮิบบุกาอินนีอุฮิบบุฟุลานันแท้จริงข้าเนี่ยรักคนคนนี้ ฟาอาฮิบบะฮูดังนั้นเจ้าจงรักเขาด้วยอัลลอฮฺอักบัร การที่เราเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักเนี่ยอัลลอฮ์รักอย่างเดียวไม่พอแต่อัลลอฮ์เนี่ย เรียกญิบรีลหัวหน้าของมาลาอิกะฮ์เนี่ย มาแจ้งไม่พอแค่นั้นแจ้งอย่างเดียวไม่พอนะแต่อัลลอฮ์สั่งด้วยฟาฮิบบะฮูดังนั้นเจ้าจงรักเขาด้วยกอลาฟะยุฮิบบูฮูญิบรีลแล้วก็ท่านญิบรีลเนี่ยก็ได้รักเขาซุมมายูนาดีฟิสสมาอิฟะยะกูลและท่านญิบรีลเนี่ยได้ไปประกาศให้กับอัลสมาบรรดาชาวฟ้าหมายถึงมวลมาลาอิกะฮ์และก็บรรดานบีเนี่ย อินนัลลอฮะยุฮิบบูฟุลานันแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยทรงรักคนคนนี้ ฟะยุฮิบบูฮูดังนั้นพวกท่านเนี่ยจงรักเขาด้วย ฟะยุฮิบบูฮูอัลสมาและบรรดาชาวฟ้าบรรดานบีและก็บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยก็รักเขาด้วย กอละซุมมายูดะอุละฮุลกอบูลุฟิลอัรฎ์ต่อมาความรักที่ถูกยอมรับเนี่ย ถูกมอบวางให้กับชาวโลกหมายถึงว่าผู้คนเนี่ยก็จะรักเขาด้วยผู้คนนี่ก็ปรารถนาที่จะเจอเขากล่าวถึงเขาในเรื่องราวที่ดีดังนั้นนะครับวิธีหนึ่งที่เราสามารถตรวจสอบสถานะของเราว่าเราเป็นบ่าวที่อัลเลาะห์รักหรือเปล่าเนี่ยตรวจสอบจากบรรดาคนดีตรวจสอบจากบรรดาผู้ศรัทธาที่เขาเนี่ยละหมาดสวยงามที่เขาเนี่ยซิกรุลลอฮ์สวยงามที่เขาเนี่ยอ่านกุรอานสวยงามถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยต่างก็รักใคร่ต่างก็อยากจะช่วยเหลือต่างก็อยากจะเข้าหาเนี่ยนั่นแสดงว่าอัลเลาะห์เนี่ยกำลังรักเราอยู่
يا واهب الفضل جزلا لطائع ولعاصي، يا آخذا بالنواصي.